สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาต่อจากคลิปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับที่ครูสอนเราไปในเรื่องของ การสมาสนะครับซึ่งการสมาสเนี้ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นคือการสมาสแบบสมาสแล้วก็การสมาสแบบสนธินะซึ่งเราเนี่ยจะเรียกแบบคุ้นปากกันว่าคำสมาสแล้วก็คำสนธินั่นเองนะครับและครูก็ได้อธิบายถึงวิธีการนะครับวิธีการสมาสคำวิธีการสนธิคำนะครับรวมถึงรวมถึงวิธีการที่เราจะดูด้วยนะว่าคำคำใดเนี้ยมาเป็นการสมาสคำคำใดเป็นการสนธินะครับแล้วก็ครูเนี่ยก็ได้ฝากไว้สำหรับการบ้านนะครับซึ่งการบ้านก็จะมีสองหน้านะฉะนั้นในคาบนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนที่เป็นการบ้านกันนะครับซึ่งการบ้านเนี่ยนะครับครูก็ให้นักเรียนได้ทำในส่วนของคำสมาสแบบสนธินั่นเองนะครับให้นักเรียนเนี่ยได้รอได้ลองนะได้ลองสนธิคำนะครับแล้วก็ได้ลองแยกคำนะฉะนั้นเดี๋ยวคาบนี้นะครับครูเฉลยให้นักเรียนดูนะสำหรับคำคำที่หนึ่งนะครับคือคำว่าพุทธบวกอานุภาพนะครับสำหรับคำว่าพุทธบวกอานุภาพเนี้ยเราเจอออ่างขึ้นต้นนำหน้าแบบนี้เราสันนิษฐานก่อนได้เลยว่ามันคือการสนธิแน่ๆวิธีการนะครับเราก็จะต้องตัดออ่างทิ้งไปครับนักเรียนแค่นี้เลยนะครับแล้วเราก็เอามาเชื่อมกันนะเพราะว่าที่ครูให้เราจำก็คือสมาสชนสนธิเชื่อมนะฉะนั้นคำนี้ครับคำว่าพุทธะก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราตัดออ่างทิ้งใช่ไหมเหลือสระอาครับเหลือนอหนูสระอุพอสำเภาสระอาพอพานเป็นคำว่าพุทธานุภาพนะคำถัดมาวชิระบวกอาวุธเจอเจอออ่างตัดออ่างทิ้งครับนะวอแหวนชอช้างรอเรืออาสระอิรอเรือวชิระใช่ไหมครับคำหลังเหลือสระอาสระอามาใส่วอแหวนสระอุทอถงเป็นคำว่าวชิราวุธนะคำถัดมาสุนทรบวกอาภรณ์นะครับตัดออ่างทิ้งครับคำแรกก็เป็นสุนทรเหมือนเดิมนะครับคำหลังเหลือสระอาพอสำเภารอเรือนอนเนนกะลันก็เป็นคำว่าสุนทราภรณ์นะตามที่แบบว่านักร้องสุนทราภรณ์นะครับแต่ย้อนไปในประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับก็เป็นที่มาของคำว่าสุนทราภรณ์นั่นเองคือคำว่าสุนทรที่แปลว่าการฟังนะครับแล้วก็อาภรณ์ที่แปลว่าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนั่นเองนะคำถัดมาครับมกระบวกอาคมนะครับมกระบวกอาคมตัดออ่างทิ้งครับคำแรกคือมกระหรือว่ามกรนะแล้วก็คำหลังเหลือสระอาคอควายมอม้าครับก็เป็นคำว่ามกราคมนะชื่อเดือนของเราเดือนที่หนึ่งนั่นเองคำถัดมามีนะบวกอาคมนะครับคำว่ามีนะตัวนี้หรือคำว่ามีนตัวเนี้ยนะครับแปลว่าปลาเหมือนชื่อเมืองมีนบุรีนะเขตมีนบุรีนะก็แปลว่าเมืองแห่งปลานั่นเองนะครับนะฉะนั้นคำว่ามีนหรือว่ามีนะเนี่ยบวกอาคมนะครับเจอคำแบบนี้ปุ๊บเราตัดออ่างทิ้งครับคำแรกมีนะหรือว่ามีนคงไว้เหมือนเดิมเหลือสระอาเหลือคอควายเหลือมอม้าเป็นคำว่ามีนาคมนะครับคำถัดมาครับคำว่าเมษหรือว่าเมษะบวกอายนนะตัดคำออ่างทิ้งไปนะครับคำแรกเหลือเมษเหมือนเดิมนะเหลือคำหลังเหลือสระอายอยักษ์นอหนูเป็นคำว่าเมษายนนะครับคำว่าอาคมหรือว่าอายนเนี่ยแปลว่าการมาการมาถึง นะฉะนั้นมีนบวกอาคมก็แปลว่าการมาถึงของราศีมีนนะเมษบวกอายนก็แปลว่าการมาถึงซึ่งราศีเมษนั่นเองนะครับคำถัดมาพฤษภนะครับภาษาไทยออกเสียงว่าพฤษภนะในภาษาสันสกฤตออกเสียงว่าพฤษภะนะพฤษภนะครับบวกคำว่าอาคมเจอออ่างตัดออ่างทิ้งครับตัวแรกเหลืออะไรบ้างคงไว้เหมือนเดิมเลยนะครับพฤษภนะคำหลังเหลือสระอาคอควายมอม้าก็เป็นคำว่าพฤษภาคมนะครับคำถัดมาครับเมถุนนะบวกคำกับคำว่าอายนเจอออ่างตัดออ่างทิ้งนะครับคำนี้ก็คือเม ถุใช่ไหมครับเมถุนตรงนี้เหลือสระอาเหลือยอยักษ์นอหนูนะเป็นคำว่าเมถุนายนแต่ว่ามีการแผงครับนักเรียนแผงสระเอตัวนี้ให้เป็นสระอินะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำว่ามิถุนายนนะครับเดือนที่หกของเราต่อไปกรกฎนะกรกฎแปลว่าแมลงแมงป่องนะกรกฎแปลว่าแมงป่องบวกกับคำว่าอาคมตัดออ่างทิ้งครับกรกฎเหมือนเดิมนะครับสระสระอาคอควายมอมาก็เป็นคำว่ากรกฎาคมนั่นเองเดือนที่เจ็ดของเรานะคำถัดมาครับสิงหะสิงหะคือราชสีห์หรือว่าสิงห์นะนะบวกอาบวกกับคำว่าอาคมตัดออ่างทิ้งครับนะคำแรกเป็นสิงหะใช่ไหมนะครับเหลือสระอาเหลือคอควายมอม้าครับเป็นคำว่าสิงหาคมคำถัดมาครับธนูบวกอาคมนะธนูบวกอาคมถ้าเกิดนักเรียนจำได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับหรือว่านักเรียนเปิดย้อนกลับไปในชีตหน้าก่อนหน้านี้นะครับคำว่าธนูบวกอาคมตัวนี้นะครับดูตรงนี้ครับคำแรกจบด้วยสระอูใช่ไหมคำที่สองขึ้นต้นด้วยคำว่าอาสระอาครับซึ่งสระอูกับสระอาเป็นคนละเสียงการห่างไกลกันนะครับจะต้องมีการแผงก่อนแผงตัวสระอูตัวนี้เป็นตัวอะไรใครจำได้บ้างแผงสระอูตัวนี้ครับเป็นตัววอแหวนก่อนนะฉะนั้นตัวแรกมันจะเป็นคำว่าทอนอสระอูใช่ไหมแผงสระอูเป็นวอแหวนก็เป็นคำว่าทนวะนะทนวะจะมาบวกกับคำว่าอาคมครับนักเรียนนะเจอออ่างตัดออ่างทิ้งนะครับคำแรกก็เหลือทนวะเหมือนเดิมใช่ไหมตัดออ่างทิ้งไปเหลือสระอาครับเหลือคอควายมอม้าก็เป็นคำว่าทนวาคมใช่ไหมครับเติมไม่หันอากาศให้มันเป็นนิดนึงก็จะเป็นคำว่าธันวาคมนะครับคำถัดมาครับคำว่ากุศลบวกอุบายเจอออ่างตัดออ่างทิ้งมันคือคำว่ากุศลนะแล้วก็คำหลังคืออุนะแล้วก็บออายอบายกุสลุบายแต่มีการแผงนิดนึงครับนักเรียนแผงตัวนี้แผงสระอุตัวนี้ครับเป็นเสียงสั้นไม่เพราะแผงสระอุเสียงสั้นให้กลายเป็นสระโอฉะนั้นมันก็จะเป็นคำว่ากุส โลบายนะครับคำถัดมาวิเทศวิเทศบวกอุบายเหมือนกันเลยนะเจอออ่างตัดออ่างทิ้งนะครับคำแรกเหลือคำว่าวิเทศวิเทศแปลว่าการต่างประเทศนะแล้วก็เหลือสระอุใช่ไหมครับเหลือบออายอบายเหมือนเดิมเลยนะเรียนครับแผงสระอุตัวนี้สระอุเสียงสั้นไม่เพราะแผงสระอุเป็นสระโอฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำว่าวิ เท โส บาย แปลว่านโยบายการต่างประเทศนะครับคำถัดมาคำว่าสุขบวกอุทัยนะเจอออ่างตัดออ่างทิ้งเหมือนเดิมนะครับคำแรกก็เป็นสุขเหมือนเดิมใช่ไหมครับเหลือสระอุนะเหลือคำว่าไทยเป็นคำว่าสุขุไทยใช่ไหมเหมือนข้อเมื่อกี้คำมาเรียนสระอุตัวนี้ไม่พอครับเป็นเสียงสั้นแผงสระอุเป็นสระโอนะฉะนั้นคำนี้ก็จะเป็นคำว่าสุ โข ไทยนะครับสุขกับอุทัยนะสุขก็คือความสุขอุทัยแปลว่ารุ่งอรุณแปลว่าเวลาเช้าฉะนั้นเมืองสุโขทัยนะครับมีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขนั่นเองนะคำถัดมามหะมหาหรือว่ามหะบวกคำว่าโอรานนะตัดออ่างทิ้งครับคำแรกเหลือมอม้าหอหีบใช่ไหมครับคำถัดมาเหลือสระโอสระโอจะไปวางข้างหลังตรงนี้ไม่ได้นะครับนักเรียนก็จะต้องเอาไปวางไว้ข้างหน้าตรงนี้ครับก็จะเป็นคำว่ามโหฬารนะครับแปลว่าใหญ่โตนั่นเองนะโอฬารมันก็แปลว่าใหญ่โตอยู่แล้วแต่ว่ามหาแปลว่าใหญ่อีกก็ฉะนั้นแบบใหญ่ๆก็แปลว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับคำว่ามโหฬารคำถัดมาคำว่าธนะบวกอาคารธนะแปลว่าทรัพย์สินแปลว่าทรัพย์สินแปลว่าสิ่งมีค่านะอาคารก็คือตึกนะครับฉะนั้นธนะบวกอาคารตัดออ่างทิ้งนะเหลือทอทงนอหนูใช่ไหมครับเหลือสระอาคอควายสระอารอเรือก็เป็นคำว่าธนาคารแปลว่าตึกที่ เก็บทรัพย์สินนั่นเองนะคำถัดมาคำว่าธนะบวกอานัตตัดออ่างทิ้งนะครับเหลือทอนอธนะเหลือสระอานอเนมหากาตอเต่าสระอีครับก็แปลกลายเป็นคำว่าธนานัตนะอ่ะคำถัดมานะครับคำถัดมาคำว่านภาบวกอาลัยนะนภาแปลว่าท้องฟ้าอาลัยมีสองความหมายนะครับแปลว่าความโศกเศร้านึกถึงคิดถึงก็ได้หรืออีกหนึ่งความหมายคือแปลว่าการอยู่นะการอยู่ฉะนั้นนภาบวกอาลัยก็แปลว่าการอยู่ของท้องฟ้าก็แปลว่าท้องฟ้านั่นเองนะครับตัดออ่างทิ้งตัวนี้ไปครับนักเรียนคำแรกเหลือนภาเหมือนเดิมใช่ไหมเหลือสระอาคำหลังครับซึ่งสระอาเรามีตรงนี้แล้วฉะนั้นเราใส่แค่ตัวเดียวนะไม่ต้องไปใส่สองตัวนะครับแล้วก็เหลือคำว่าไหลก็เป็นคำว่านภาไหลนะคำถัดมาสุริยะบวกอุทัยนะสุริยะแปลว่าดวงอาทิตย์พระอาทิตย์อุทัยแปลว่าเวลาเช้านะฉะนั้นสุริยะบวกอุทัยครับตัดออ่างทิ้งนะคำแรกก็เหลือสุริยะเหมือนเดิมใช่ไหมครับเหลือสระอุทออะยอไทยตัวนี้นะเหมือนเดิมครับสระอุตัวนี้เป็นสระอุเสียงสั้นไม่เพาะแผงสระอุเป็นสระโอนะครับฉะนั้นก็จะเป็นคำว่าสุริโยไทยนั่นเองนะฉะนั้นพระนามนะครับของพระนางเจ้าสุริโยไทยนะก็มามีที่มาจากสุริยะบวกอุทัยนี่เองนะคำถัดมาครับอมรบวกอินเจอออ่างตัวนี้ตัดออ่างทิ้งโอ้คำนี้ง่ายมากนะครับคำแรกก็เป็นอมรเหมือนเดิมใช่ไหมเหลือสระอีนอหนูทอทหารรอเรือกะลันนะครับก็เป็นคำว่าอมรินทร์นั่นเองนะ คำถัดมาครับทีนี้ในชุดที่สองนี้นะครับครูให้คำที่ทำการสนธิกันมาแล้วเราจะมาลองแยกออกนะอย่างที่ครูได้สอนไปครั้งที่แล้วนะครับเมื่อเราเจอคำแบบนี้แล้วถ้าเกิดครูให้แยกอันดับแรกให้เราหาก่อนเลยคำแรกที่เรามองเห็นมันเป็นคำว่าอะไรนะครูเจอคำแรกคือคำว่าราชครับ นะครับเจอคำว่าราชนะแล้วทีนี้ครับมันเหลือสระอาตัวนี้ใช่ไหมมันเหลือสระอาตัวนี้แล้วก็ครูบอกว่าเราจะต้องแทรกออ่างเข้าไปตรงกลางคำตรงนี้ครับนะฉะนั้นมันคือคำว่า อาธิราชถูกต้องไหมครับแต่คำว่าอาธิราชเนี่ยมันไม่มีความหมายฉะนั้นเมื่อมันไม่มีความหมายมันจะต้องไม่ใช่คำนี้มันจะเป็นอีกคำหนึ่งคำนี้คือคำว่าอธิราชนั่นเอง นะ อธิราชเห็นไหมครับแบบแบบนี้นะอ่ะคำถัดมาศิลปากรนะครับศิลปากร ศิลปากรมาจากคำว่าอะไรนะครับศิลปากรมาจากคำแรกคือเราเห็นคำนี้ครับศิลปะ นะศิลปะใช่ไหมครับและเราต้องแทรกตัวอะไรเข้าไปครับแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้นมันคือคำว่าอากรนะอากรแปลว่าบ่อเกิดศิลปะคืองานศิลปะนั่นเองฉะนั้นศิลปากรแปลว่าบ่อเกิดแห่งงานศิลปะนะคำถัดมาครับคำว่ามหันนบมหันนบตัวนี้ครูเห็นอะไรแน่นอนครับถ้าเกิดนักเรียนเจอแบบนี้หน้าลักษณะแบบนี้นักเรียนดูคำนี้ไว้มอม้าหอหีบครับมอม้าหอหีบแปลว่ายิ่งใหญ่นะคำว่ามหาหรือมหาเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่อ่าแล้วเราต้องแทรกอะไรเข้าไปครับแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ฉะนั้นมันคือออ่างรอหันนอเนนพอพานครับคำว่าอันนบอันนบแปลว่าท้องน้ำห้วงน้ำมหาแปลว่ายิ่งใหญ่นะฉะนั้นมหันนบก็แปลว่าห้วงน้ำที่ยิ่งใหญ่ก็คือมหาสมุทรนั่นเองนะคำถัดมาครับคำว่าวิทยาลัยวิทยาลัยเจอคำแรกครับมองตรงนี้เลยเจอคำว่าวิทยะหรือว่าวิทยาก็ได้นะอ่าครูเขียนคำว่าวิทยานะครับเราแทรกอะไรเข้าไปครับแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมมันคือคำว่าอะไรจำได้ไหมครับเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรแปลว่าอะไรอะไรแปลว่าที่อยู่นะฉะนั้นวิทยาลัยก็แปลว่าที่อยู่แห่งสรรพวิชาความรู้นั่นเองนะครับคำถัดมาคำว่าประชากรนะครับประชากรค่ะเจอคำแรกคำว่าประชานะครับปร อะปะชออาชานะคำหลังคำหลังนะครับคือคำว่าอากรนั่นเอง อ่านะคำถัดมานะครับหน้าหน้าที่สองคำว่าอานารยชนนะอานารยชนนะครูเจอคำแรกครับครูเจอคำนี้เรียนออ่างนอหนูออ่างนอหนูคำว่าอานะอานะแปลว่าไม่เหมือนออ่างตัวเดียวครับมนุษย์แปลว่าคนใช่ไหมอะมนุษย์แปลว่าไม่ใช่คนนะไออานะเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วพอเราแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ครับนะมันก็จะเป็นคำว่าอารยะ ชน อารยชนแปลว่าผู้เจริญนะผู้มีวัฒนธรรมผู้ที่เจริญแล้วฉะนั้นอะนะแปลว่าไม่อะนะบวกอารยชนเป็นคำว่าอานารยชนแปลว่าพวกป่าเถื่อนพวกไม่มีวัฒนธรรมนะพวกที่ไม่เจริญนั่นเองคำถัดมาครับราชานุภาพราชานุภาพเช่นเดิมนักเรียนเจอตรงนี้ไหมเจอคำว่าราชหรือว่าราชะราชานะครับเราแทรกอะไรเข้าไปครับแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ก็เป็นคำว่าอานุภาพนะราชบวกอานุภาพก็เป็นราชานุภาพนะคำถัดมาครับพงศาวดารคำนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับแต่คำแรกครูเห็นคำนี้ครับคำว่าพงศะ นะคำว่าพงถ้าเกิดเราเขียนภาษาไทยเราจะต้องใส่ตัวไม้ทันตคาตเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับแต่นี้เราเขียนแบบบาลีเราก็เขียนเพราะว่าพงศะนะครับแล้วพอเราแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้คำว่าเรียนมันจะเป็นคำว่า อาวดานใช่ไหมนะครับแต่ทีนี้มันแผงครับแผงเสียงดอเด็กเนี่ยมันมาจากตอเต่านะครับมันมาจากคำว่าอวตาร นะมาจากคำว่าอวตารนะฉะนั้นพงบวกอวตารก็เป็นคำว่าพงศาวดารนั่นเองตัวดอเด็กตัวนี้นะครับมันแผงมาจากตัวตอเต่า นะคำถัดมาครับณเรศวรณเรศวรนะครับเราครูเจอคำนี้ครับนอหนูรอเรือคือคำว่านระ นะนระแปลว่าคนนะครับส่วนคำถัดมาครับถ้าเกิดเราแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมเราเจออะไรครับเราเจอสระเออยู่ใช่ไหมมันจะต้องเป็นคำว่าเอส่วนแน่ๆแต่คำว่าเอส่วนเนี่ยมันไม่มีความหมายนะครับซึ่งคำนี้มันมาจากคำว่าอิ สวนนะครับอิสวนนระบวกอิสวนก็เป็นนริสวนแผงอิเป็นเอก็จะเป็นนเรศวรนะคำถัดมามเหสีนะครับถ้าเกิดเจอแบบนี้นี่เลยมอม้าหอหีบจำได้ไหมมอม้าหอหีบแปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับแปลว่าใหญ่และก็ถ้าเกิดเราแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้มันเหลืออะไรครับเหลือสระเอใช่ไหมถ้าเกิดเราแทรกออ่างเข้าไปสอเสือสระอีเอสีตัวนี้ไม่มีความหมายครับแต่ตัวที่มีความหมายคำที่มีความหมายคือคำว่าอิสิหรือว่าอิสีนะซึ่งอิสีหรืออีสีเนี่ยแปลว่าเมียแปลว่าภรรยานะฉะนั้นมหะบวกอิสีก็เป็นคำว่ามเหสีก็แปลว่าเมียผู้ยิ่งใหญ่นะครับอ่ะต่อมานโยบายนะครับนโยบายเจอนี่เลยนอหนูยอยักษ์ไอ้นอยอยักษ์นะครับคือคำว่านยะนะนยะถ้าเกิดเราแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้มันคือคำว่าโอบายใช่ไหมแต่โอบายมันไม่มีความหมายคำนักเรียนมันแผงมาจากคำว่าอุบายนะนยะบวกอุบายก็เป็นนยุบายแผงอุเป็นโอก็กลายเป็นนโยบายนะครับคำถัดมามโหฬารนะมโหฬารมโหฬารเจออะไรครับเจอมอม้าเจอหอหีบคือคำว่ามหะที่แปลว่าใหญ่นะครับแล้วก็แทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมก็เป็นคำว่าโอ ลานนั่นเองมหะบวกโอฬารเป็นมโหฬารคำถัดมาครับสาธารณูปโภคนะจากสาธารณูปโภคครูเจอตรงนี้ครับนักเรียนปึ๊บมานี้เลยคือคำว่าสาธารณะนะเวลาที่เราเขียนภาษาไทยมีสระอะด้วยใช่ไหมนะครับอ่าสาธารณะแบบนี้นะเราเจอตรงนี้ครับเหลือสระอูปอปลาสระโอพอสำเภาคอควายแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็แผงอุตรงนี้ไปนะครับมันก็คือคำว่าอุปโภคนั่นเองนะมันคือคำว่าอุปโภคสาธารณะบวกอุปโภคก็เป็นสาธารณูปโภคนะครับคำต่อมาราโชรสราโชรสแน่นอนเลยเจอคำว่าราชนะครับนักเรียนรออาชอราชหรือว่าราชะตัวเนี้ยนะครับเราแทรกออ่างเข้าไปคือคำว่าโอรสนะราชบวกโอรสก็เป็นราโชรสคำถัดมาครับไพรินนะไพรินตัวนี้ใครทราบความหมายบ้างไพรินตัวนี้นะครับแปลว่าผู้เป็นใหญ่ของฝั่งศัตรูนะผู้เป็นใหญ่ของฝั่งศัตรูผู้เป็นใหญ่ของฝั่งตรงข้ามนะผู้เป็นใหญ่ของข้าศึกแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดคำนี้นักเรียน มันมาจากคำว่าไพรีครับ นะเพราะว่าไพรีนะแปลว่าศัตรูนะแล้วก็อีกหนึ่งคำครับมาจากคำว่าอินออินอทอรอเนี่ยนะครับนะฉะนั้นไพรีบวกอินเป็นคำว่าไพรินนะแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในฝั่งศัตรูแต่เกิดบางคนสงสัยเนี่ยบอกว่าก็พอรอไอภัยก็ได้ใช่ไหมครับพอรอไอภัยตัวนี้บวกกับคำว่าอินได้ไหมนะครับได้ไหมได้นะแต่คำว่าภัยตัวนี้แปลว่าอะไรครับนักเรียนคำว่าภัยตัวนี้แปลว่าป่านะที่ที่ต้นไม้เยอะๆเนี่ยแปลว่าป่านะส่วนอินแปลว่าผู้เป็นใหญ่ถ้าเกิดมามาจากคำว่าไพรบวกอินมันจะแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในป่าอ่าซึ่งมันไม่ใช่ความหมายของคำว่าไพรินมันแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในฝั่งศัตรูฉะนั้นมันต้องมีมาจากคำว่าไพรีบวกอินนั่นเองนะครับคำถัดมาคำว่าคเชนครับคเชนครูเห็นคอควายชอช้างนักเรียนมาจากคำว่าคชะคชะหรือว่าคดทราบไหมแปลว่าอะไรแปลว่าช้างนะครับคชะบวกกับคำว่าอินครับออินอทอรอกรันนะนักเรียนจำเอาไว้ว่าจำเอาไว้ว่าคำว่าอินเนี่ยมักจะแผงเป็นสระเอเป็นคำว่าเอนนะฉะนั้นคชะบวกอินเป็นคชินแผงอิเป็นเอก็เป็นคเชนนะครับคำถัดมาบุญญาธิการนะบุญญาธิการครูเห็นคำว่าบุญญะครับเวลาที่เราเขียนภาษาไทยบุญเราเขียนยอยักษ์ตัวเดียวใช่ไหมแต่ในภาษาบาลีเขาจะมีเอ้ยยอหญิงพูดผิดครับเขาเราจะเขียนยอหญิงแค่ตัวเดียวถูกต้องไหมครับแต่ในภาษาบาลีนะคำว่าบุญบุญญะเนี่ยเขาจะเขียนยอหญิงสองตัวนะอ่ะพอเราตัดตัวนี้ไปแล้วปุ๊บนะครับคำหลังเราแทรกออ่างเข้าไปนะครับมันคือคำว่าอธิการนะบุญญะบวกอธิการเป็นบุญญาธิการคำถัดมาสรรพากรนะสรรพากรครับตัวนี้นะเรียนสอรอหันพอผ่านอ่านว่าอะไรครับอ่านว่าศัพท์นะศัพท์เช่นสรรพสินค้าสรรพคุณนะส่วนคำหลังเราแทรกออ่างเข้าไปก็จะเป็นคำว่าอา กรนะสัพพะบวกอากรเป็นสรรพากรคำนี้ง่ายมากนะครับอ่ะคำถัดมาทรัพยากรนะครับทรัพยากรทรัพยากรครูเห็นคำว่าทรัพย์ครับเวลาที่เราเขียนภาษาไทยทอรอมหันอากาศพอพานยอยักษ์เราใส่ไม้ทันตคาตด้วยใช่ไหมแต่เกิดเขียนแบบบาลีไม่มีครับอ่านว่าทรัพยะนะทรัพยะแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ก็คือคำว่าอากรทรัพยะบวกอากรเป็นทรัพยากรนะครับคำต่อมากิติยากรนะครับกิติยากรมาจากคำว่าอะไรนะครับมาจากคำนี้นะครับคำแรกมาจากคำว่ากิจ นะกิจหรือว่ากิตติก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนคำหลังก็คือตัวนี้นะแทรกออ่างเข้าไปนะครับก็คือคำว่าอากรนะงงไหมยอยักษ์มาจากไหนยอยักษ์มาจากตัวนี้ครับแผงสระอิตัวนี้เป็นยอยักษ์ก่อนมันก็เลยเป็นคำว่ากิตยากรนะครับกิตยาหรือกิติยากรนะคำถัดมาครับราชูปถัมภ์ราชูปถัมภ์เจอคำแรกครับคำว่าราช ราชหรือว่าราชะนะเจอตัวนี้เสร็จแล้วเราแทรกอะไรเข้าไปครับแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ก็คือคำว่าอุปถัมภ์นะราชาบวกอุปถัมภ์ก็เป็นราชูปถัมภ์นะครับส่วนคำถัดมาราชินูปถัมภ์อ่าคำนี้ก็เป็นคำที่ต่อเนื่องกันนะมาจากคำว่า ราชินีนะครับราชินีบวกกับคำว่าอุปถัมภ์นะครับเป็นคำว่าราชินูปถัมภ์คำต่อมาภัตตาหารครูเจอคำนี้ครับพออะตอต่อเต่านะภัตตะ นะภัตตะตัวนี้เป็นภาษาบาลีนะแล้วก็แทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ก็เป็นคำว่าอาหารนะภัตตะบวกอาหารสนธิการเป็นคำว่าภัตตาหารนะใช้มีความหมายแปลว่าอาหารนะครับใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคำถัดมาเทพารักษ์เทพารักษ์ครูเจอคำว่าเทพครับนะเทพ ตัวนี้แปลว่าเทวดาใช่ไหมพอเราแทรกออ่างเข้าไปตรงนี้ปุ๊บก็แปลว่าอารักษ์อารักษ์แปลว่าปกปักคุ้มครองดูแลรักษานะครับเทพารักษ์ก็มาจากว่าเทพบวกอารักษ์นั่นเองอ่ะคำสุดท้ายนะครับคำสุดท้ายคือคำว่าขีปนาวุธนะขีปนาวุธแปลว่าอาวุธที่มีกำลังทำลายร้ายแรงนะครับขีปนาขีปนาวุธนะครับมาจากคำว่าขีปนะ ขออีขีปอปานอหนูนะขีปนะตัวนี้พอเราแทรกออ่างเข้าไปตรงกลางคำตรงนี้ครับเราก็จะได้คำว่าอาวุธนั่นเองนะฉะนั้นขีปนาวุธก็เลยมีที่มาจากคำว่าขีปนะบวกอาวุธนะครับกลายเป็นคำว่าขีปนาวุธเนาะอ่ะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแบบฝึกหัดนะในเรื่องของการ สร้างคำนะครับ การสร้างคำแบบสนธินั่นเองนะ ซึ่งครูก็ได้ให้เราฝึกไปตอนนี้อย่างที่ครูเราบอกเราไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้านะ บอกว่าในเรื่องของคำสมาสคำสนธิเนี่ย ข้อสอบ โอเน็ต ก็ยังออกอยู่นะครับ ข้อสอบวิชาสามัญก็ยังออกอยู่เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ข้อสอบปลายภาคของเราเทอมนี้ก็ออกด้วยนะ ฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจนะครับ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถมาถามครูได้นะ แล้วก็ศึกษาทบทวนด้วยตนเองนะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจมาถามเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น จะได้ทำข้อสอบได้ ยิงนก ยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับในคลิปนี้นะครับ เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ทำให้เรียบร้อย แล้วก็นำเอกสารใบงานตัวนี้มาส่งครูนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ